ละแม่
เธอ N สองสองมันซ้ำนะเธอ
กลอสลาแม่
ฮัลโหล
เอ็น สองสองซ้ำเมื่อกี้เหรอ
ซ้ำนะ ซ้ำค่ะ ซ้ำกับนาฬิกาโปโล
เฮ้ยงานไล่กันแค่นี้ยังไม่ได้เลย งานไม่มีอะไรเลยนับยี่สิบสองก็ไปยี่สิบสามนับยี่สิบสามแล้วไปไอสัตว์ยังผิดเลยเย็ดแม่ ใครจะเอา เอ็ม เอส เมื่อกี้พิมพ์ เอ็นสองสามนะคะ
เอ็น สองสามนะคะ
ของแท้ค่ะขายปลอมอยู่ในคุกจ้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เป็นสองสามนะ
ก็ไม่น่าถามเลยเบอร์หนึ่งเมืองไทย ถามดูซีด้วย โอ้ยถามนิดเดียวเอง ถามนิดเดียวเองทำไมโมโหมันน่าถามไหมอ่ะลูกค้า
อ๋อมา
พิมพ์รู้ลูกค้าอยากได้ความมั่นใจแต่พิมพ์อยู่ตรงนี้มาปีนี้เข้าปีที่หก ที่หนึ่งทุกแพลตฟอร์มเข้าใจป่ะ ลูกค้าซื้อโอนซื้อโอนซื้อโอนเขาแย่งกันซื้อของปลอมหรือ
ไม่ยิน
แล้วก็ตำรวจดูทหารดูสรรพากรดู นักข่าวดูแฟนคลับดูไม่ใช่แฟนคลับดู ศัตรูดู คู่แข่งดูจะขายของปลอมยืนขายอย่างนี้ได้หรือ ไม่มีใครอยากเอาลงเลยเหรอ เลยเลิกถาม
ลิฟละแม่ครับ
ในกลอสละแม่
ที่กูวีนเพราะกูเห็นกูไม่อยากจะเสียเวลาหรอกแต่กูเห็นถามมาตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วพิมพ์ฝัดข้อความอยู่อย่างนั้น มึงถามอีพลอยพิงเพชรบูรณ์เนี่ย อีนี่อยู่มาหกปีอยู่กับกูมาหกปีอยู่ทุกไลฟ์ ชิบหายก็ไม่เคยยกนิ้วขึ้นมาให้กัน ก็ไม่เคยการันตี แม่งมีแต่โอนรีบรีบเอฟรีบโอนรีบเอฟรีบโอม ชิบหาย
ลงไม่ทัน
เอา
ลิปกลอสละแม่ค่ะ
ราคา
สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สี่พันเจ็ด ขายลูกค้าพันเจ็ด
สี่สี่แปดสามค่ะ
สี่สี่แปดสามหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ไม่ใช่ว่าหยิ่งแล้วแม่งพูดกวนตีนหรอก จนป่านนี้ยังมีคนถามอีกเหรอขายของแท้หรือเปล่าคะยังมีคำถามนี้อีกเหรอ มันทำได้เหรอประเทศไทยขายของปลอมอ่ะ มันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้ไม่มีใครขายของปลอมได้ นี่คือข้อกฎหมาย
ใช่ค่ะค่ะอะไรอ่ะ
ขายได้ก็ได้ไม่นานตำรวจจับ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าของปลอมหรือของแท้ให้ยืนขายตรงนี้ปากดีแบบนี้กล้าพูดกล้าทำยืนอยู่ที่สว่างแบบนี้ขายของปลอมไม่ได้
ขอบคุณ เอสอง ใส่เคส
ประเทศไทยมีคือมีแปร ออนไลน์ขายหึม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 หน้าตาแบบนี้มีอยู่คนเดียว ถามมาได้ของแท้ไหมคะ ชิบหาย
มาให้
ของทุกตัวบวกการเสียภาษีหมด เสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มคือพิมรี่พาย รายได้ สามพัน ล้านเสียภาษีเป็นร้อยล้าน เสียภาษีมากกว่าตังค์ที่มีในบัญชี ถามออกมา แล้วฝัดอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วของแท้ไหมคะเออ ใช่สิหน้ามันแข็งมันปลอม ทำอะไรไม่ได้มันทำมาเยอะแต่ว่าของที่ขายคือของแท้ แล้วทำไมไม่พูดดีๆ พูดจาอย่างนี้ทำไมกูไม่ออกความอดทนกูมีหัวใจเหมือนกันแหละ เท่าไหร่
แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทค่ะ
เฮ้ย ยิบแซงโลฮอง นะ คุณลูกค้าขาโชเดอร์ ยิบแซงโลฮอง เคสสีดำราคา
แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทค่ะ
ไม่ได้แคร์หรอกอยากพักแป๊บนึงเมื่อกี้ขายของมันเร่งไป <laughs> เพื่อนเพื่อนรักอย่าแคร์ไม่ได้แคร์หรอกถ้าแคร์อยู่ไม่ได้หรอกบอกให้คนอย่างพิมรี่พายถ้าแคร์คำพูดคนตายหายไปตั้งนานแล้วถ้าไม่สู้คนตายไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าจะบอกให้ฟังคนเราเนี่ยเพื่อนรักเราต้องตื่นได้แล้วเราต้องอยู่ในสังคมเราต้องฉลาดขึ้นทุกปีทุกปีอย่างพิมพ์อ่ะพิมพ์ก็พยายามพัฒนาตัวเอง อะไรไม่ดีก็ไม่ทำทำแต่เรื่องดีๆลูกค้าก็เหมือนกันเราก็ต้องดูแล้ววิเคราะห์อย่าไปเชื่อใครคำพูดใครง่ายๆเราดูเฮียมันใช่หรือเปล่าที่เขาพูดที่แม่งพูดออกมาเนี่ยมึงมีเครดิตอะไรที่พูดออกมาพูดออกมาจากใครเขาเป็นใครพูดออกมาเอ๊ะมันใช่ไหมใช้สติพินิจพิจารณา ไม่ใช่เปิดออกมาแม่งไอ้เหี้ยคนนั้นเขาปลอมคนนี้เขาปลอมก็ปลอมแม่งหมดมันไม่ใช่ แล้วก็เวลาถามอะไรวิเคราะห์กันหน่อยสถานการณ์มันเป็นอย่างไรเขาดูกันเรือนหมื่นเรือนแสนแล้วเขาโอนกันแบบนี้เฮ้ยดูก่อนถ้าเราไม่แน่ใจเลยอย่าเพิ่งถามเราดูก่อนไม่ไหวจริงๆลองถามคนข้างๆดูอย่าเพิ่งลองวิเคราะห์กันก่อนลองซุบซิบนินทากันก่อนอย่าเพิ่งมาพิมพ์พงในนี้มันดูโง่ไปแต่ถ้าลูกค้าถามพิมพ์พิมพ์จะบอกให้ตรงๆแต่อย่าฝัดข้อความมามากเพราะเวลาที่ลูกค้าเขาพิมพ์บางคนเขาจะเขาจะซื้อเขาไม่ได้ซื้อเพราะลูกค้าถามว่าอะไรป่ะแท้เปล่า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 แท้ป่ะ แท้ป่ะ นี่ของแท้ป่ะ แท้ไหม แท้ป่ะ แท้ไหม มันก็ดูถูกกฎหมายบ้านเมืองกันเกิน บ้านเมืองนี้มีขื่อมีแปรนะคะ พิมพ์บอกเลยทำผิดทำผิดได้นะคะ แต่ทำได้แป๊บเดียว ยืนนานไม่ได้นี่ยืนมาหกปีแล้วค่ะ ยืนจนเส้นเลือดขึ้นหมดแล้ว ยืนจนนี่ นี่ มดลูกเจ็บไปหมดแล้ว ยืนจน อะไรอะเนี่ย กระเพาะเยี่ยวจะอักเสบ แล้วอักเสบอีกไปหมดแล้ว ขายขนาดนี้เนี่ย มันมันจะขายปลอมได้ไหมล่ะ ลูกค้าพิมพ์อ่ะ ขอให้ขอให้วิเคราะห์กันสักนิดนึง พิมพ์ไม่อยากจะพูดมากหรอก แต่ว่า บางคำถามเนี่ยมันก็ต้องมันขาดความวิเคราะห์ไปสักหน่อยนะคะอ่ะ เท่าไหร่
แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทค่ะเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ทอนหก
ทอนหกร้อยสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอสองหนึ่งแปด
เอ สองหนึ่งแปด จริงๆมันต้องสามหมื่นเจ็ด
เอสองหนึ่งแปดสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
ลูกค้าค่ะทุกอย่างพิมพ์รหัส
สี่ร้อย
เอ สองหนึ่งแปด ได้เลยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
เอ็น สองหนึ่งกระเป๋า Hermès หนึ่งหมื่นห้าพันบาทโอนโค้ค่ะคุณรัศมีแขได้ค่ะ
หนูมีหนูมีไมค์ใช่ไหม
นี่ค่ะ
กระเป๋าโค้ดกระเป๋าตังโค้ดใบนอกใบในใบในเนี่ยเอาไว้ใส่เอ่อบัตรใส่การ์ดใส่เขาเรียกว่า card holder นะคะบัตรประชาชนการ์ดอะไรต่างๆที่มันดึงขึ้นมาแล้วก็เออเออเอาไปเอาไปเอาไปส่วนเงินเนี่ยอยู่กับเงินเงินอยู่ตรงนี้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 นะคะตรงนี้เป็นช่องซ่อนเงินใส่บัตรอะไรก็ว่าไปสามารถแยกได้รวมได้แต่เราได้มาแบบรวมซื้อมาแบบรวมในช็อปเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทเราให้ลูกค้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
บี สองหกค่ะ
บี สองหก ค่ะ
สองหกสองพันเก้าร้อยเก้า
สองหมื่น
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองเอาเหรอ อ้าวไม่ใช่สองหมื่นเหรอ
ไปค่ะ